ยายจ๋าดูยายยายทักทายหลานๆดูโอ้ยายทักทายหลานๆทุกเชือกเลย <laughs> ยายจ๋ายายจ๋าสวัสดีค่ะ ยายจ๋าดูเดี๋ยวก่อนยายยังทักทายหลานๆอยู่นะคะมาค่ะคุณยาย วันนี้นะคะ เสื้อแดงแรงฤทธิ์นะคะ ชุดแดงแรงฤทธิ์นะคะ ยายบัวลอย จ้าคุณแม่ยาดา มาคุณยายบัวลอยตาสมบูรณ์ตาสมนึกเปเล่ ตาสมบูรณ์ ตาสมนึกเปเล่ออกมา รับตังค์ ใครมีชื่อตาสมบูรณ์ตาสมนึกเปเล่ใครชื่อนี้ออกมา เปเล่เดี๋ยวรอก่อน
ดังดอกสะแบงเคยบานอยู่กลางท้องนา
คะแนนค่ะจ้า
บัด
นับให้ครบนะป้า นับให้ครบเด้อจะได้แจกถูก อ่ะเดี๋ยวเราให้เปเล่เอาให้ก่อนอันนี้ของคุณแม่ยาดา เดี๋ยวก่อนนะคะคุณแม่แป๊บหนึ่ง
เอาคนบ้านทงเอาคนบ้านทง
กราบขอบพระคุณคุณแม่ยาดาเมตตาคะแนนให้บุญเหลือให้คุณตาสมบูรณ์เปเล่นะคะขอบพระคุณคุณแม่ยาดาค่ะรวยๆปังๆจากแม่จ๋ากราบขอบพระคุณค่ะ อ้าวหมานไผ่หมานมันเด้อวันนี้คนเยอะ <laughs> วันนี้คนหลายนะคะวันนี้คนหลาย
บ่ได้เอาไปใส่ไปบ้างไว้
ฮะ
ให้ช้างก่อน
ให้พวกช้างก่อน อ้าวเสียงใครร้องสาธุนะคะ
คนละชุดใช่ไหม
ป้านำให้ครบนะ19เอาไปเท่าไหร่ละ
7
ตรงนี้7คือใครบ้างเนี่ย
ยายนวลกับ ตายายสอง
ตาใหญ่2ตาจำนวน2เป็น4เป็น4ใช่ไหมตรงนี้4ทำไมถึง7ทำไมถึง7ก็4สิ
อันนี้7
เอาออกมาของจำนวน4อันของจำนวน2จำนวน2ตาใหญ่2
เอามานี่
อันนี้ต่างหาก ก็แจกเลย7แล้วใช่ไหม7จำนวนบ้าบ่7บ้า7 8 9 10 11ตาใหญ่ได้ยัง
ตาใหญ่ได้แล้วของชุดยายนวลเป็น
เอามาทางนี้เลยยกไป
ที่น้องแม่ก็ลืมเลย
เอาไปแจกเลยอ่ะ ส้ม อ๋อขอบคุณค่ะ
อันนี้ให้ช้างใช่ไหม
ใช่ ออกไปแล้วกี่ชุด ออกไปแล้วกี่ชุด ข้าวยังไม่พอนะคะ คุณแม่ไม่ครบกันนะคะ
ไม่ให้คนบอก
ให้ควานกินก่อนควานหิว
ช้างเอา
เดี๋ยวนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่การ์ตูนเมตตาข้าวให้ตาใหญ่นะคะ แล้วก็คุณแม่จีน่าคุณแม่แอปเปิลนะคะ หรือคุณแม่แอปเปิลนะคะ ท่านก็เมตตาแจกข้าว 20 ชุดนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณคุณแม่แอปเปิลนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ คุณแม่การ์ตูนนะคะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ ที่เมตตาแจกข้าวให้ควานนะคะ รวยๆปังๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ คุณแม่กราบขอบพระคุณค่ะ คุณยายบัวลอยนะคะ เต็มจอเลยนะคะคุณแม่ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะแม่ แตงหนึ่งแค่หนึ่งให้คุณยายบัวลอยนะคะ จ้าแม่นะคะ ขอบพระคุณค่ะ ยายบัวลอยแตงหนึ่งแค่หนึ่งนะคะ คุณแม่เอ๋ระดานะคะ ยายบัวลอย แตงหนึ่งแค่หนึ่งนะคะ อ่านป้าจัดให้หน่อยแตงหนึ่งแค่หนึ่งนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่นะคะ เดี๋ยวปู่ก็หิว แป๊บหนึ่งนะแม่แป๊บหนึ่ง ข้าวเหลือ9 ชุดนะคะ ข้าวไม่พอครบกันเนาะเพราะว่า คนมากกว่า20เดี๋ยวนะแม่เข้าแอปเขียวยังไม่ได้ ปู่ก็ยืนหงอยอยู่ <laughs> คุณแม่แสนดี สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะแม่เข้าแอปไม่ได้ โอ้ยแอปเขียวก็ช้า